ยึบ มาแล้วครับ ป๋าเราเล่นแล้วครับ หมายแรกเพิ่งจะทิ้งสมอยผมยังมัดเบ็ดไม่เสร็จเลยนะ
เขามาตกปลาใหญ่เขาจะมาตกปลาเล็ก
โอ้ย ครับมาดูกันครับ น่าจะปลาสร้อยแล้วมั้งป๋า หมายเข้าหมายแรกครับ ช่วงหัวค่ำ ช่วงหัวค่ำ อาซอก็ตกขึ้นมาแล้วครับ ได้สองตัวแล้วนะครับ อ่ะ ดูหัวหน้าใหญ่เรา เอ้ย ป๋า ป๋าครับ ป๋าต่อย สวิงยาวเห็นไหม
มาสวิงมาเร็ว
เอาปลามาแล้วนี่ สร้อยครับ
ไหนดูหมึกให้ดิเนี่ย
นี่นี่นี่
สวิงซ้าย
ไอ้ยป๋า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 ยกเลยมานี่มา มาเลยมาเลยมาเลย ไม่ยกเลยสลิง เอออัพ
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห
นี่เขาตกปลาแบบนี้นี่
โอ้โห
เห็นไหม
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยไหนกัน เย้โอ้ย
ชัวร์ อย่าตกเรือแม่
ได้แล้วได้แล้วขึ้นป่าขึ้นมาแล้วไม่เอาแล้ว
ไหนตัวขนาดไหน
ใหญ่อยู่ โลวา อาซอขอชิมหน่อยครับ
ไม่ดูแล้ว
ดูดูดูอยู่นี่ นี่นี่ไปนี่ นี่นี่นี่เห็นยัง
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
นี่อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวใหญ่สิ
เดี๋ยว เอา ครีมจับ
ปล่อยเลยครับ
เดี๋ยว
บอกสามทางอย่าไปใช้
มันจะสะบัดไงมันจะสะบัดเอาครัวอย่างเดียวแหละ
ระแวง
ใช้ครีมปลอดภัยที่สุดแล้ว โลฟา เราถ่ายรูปแบบนั้นก็ได้ก็ได้ก่อนก็ได้ป๋า จับเอาเหรอ
จับครับ
เออ
นี่ เขามาตกปลาเขาตกแบบนี้
นี่
นะ
เป็นไงอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแหมตอนเยอะมัน
นี่ อุ้ย ไวเกินอ่ะ ป๋าถ้าปลากินอันนี้นะผิดคิวทั้งนั้นแน่หมดสิทธิ์ <laughs> มึงไม่ได้มีทางได้วิ่งเอาป๋างัดอย่างเดียว นี่ เดี๋ยวป๋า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  เอาขึ้นหน่อย หนึ่งสองเป๊ะ อีกทีอีกที เป๊ะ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 ลอยใหญ่เลยเอาไว้ก่อนใส่ตะกร้าเลยป๋า
โอ้โห โอ้โห อ่ะ พอเลย
ครับใส่ตะกร้าไว้นี่แหละ
เอามันไม่เอาไป ใส่ปลาเป็นนะ รอยสายพวกเนี้ย
ไม่เอาไว้นี่แหละ เออไม่ลงถังแล้วไม่เอาแล้ว อ่ะมาดูหน้าเรือมั้งครับโยกครับโยกออกแรงหน่อยโยก
ขึ้นมาแล้
โยกปั่น
ว
โยกปั่นลากเข้ามาพอหยุดแล้วหยุดแล้วยันแล้วยันแล้ว เออยันแล้วยันแล้ว
ตกได้เหมือนกันเนาะ
นี่ หย่อนหน้าลอกหน่อยครับหย่อนหน้าลอกหน่อย
ปล่อยหน้าลอก
เปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอกโอเค
นั่นแหละตัวแรกครับ
เอาปิดปิดปิดไว้ปิดไว้
ตัวตะกี้ก็เท่านี้เหรอ
โอ้
โหตัวโลเนาะปลาสร้อยเนาะ
แล้วปลากำไรอ่ะ
นี่ปลาเขานี่ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกตัวแรกนะครับ
อ่ะปลดครับใช้ผ้าปลดนี่ให้เขาปลดให้ ปลดเองเหรอ
ครับ ตอนนี้ผมนี่คืนธรรมชาติไปหนึ่งรอบแล้วฮะ
หาไปแล้วอ่ะ
ไปเรียบร้อยแล้วฮะ
น่าเรียบร้อยไอ้ยาญี่ปุ่นไม่ดี
ยาไทยนี่แหละฮะ
อ๋อ ได้ไหมต้องจับตรงต้นคอมาได้ครับโหแน่นอนนะป๋าครีมดีๆก็ไม่เอามา
ก็เอามา
อยู่ไหน
มีครีมอยู่ได้ปะ
ฮะใช้ครีมเออมาครีมมาได้ปะ
อือหือ
นี่
มันเหนียว
ไหนนะเก็บไว้ บิดอย่างนี้ครับ
อ๋อโอเค
อุ้ยเกือบตะกัวโอ้โห
ฟาดหัวมาแบบเฮ้ยเหมือนปลานิลเลยว่ะ
ใช่ใช่ทางดำปะ
ไม่ดำ
เออไม่ใช่
เฮ้ย
โอเค
เดี๋ยวมันก็จะไปไหนแล้ว
ไปแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วนะโอ้ยหลามกบฉลามทราย
สวิงวิ่ง
สลิงปะสลิงมาถ้าสลิงมั่นใจมานี่มานี่มานี่เลยนี่ตัวกลัวถ้าขาดจะว่าผมนะ1 2 3ฮึบโอ้ยอุทานอยู่ไหนอยู่ไหนนะเก็บเลยนะ
เก็บไปหลายอันเลย
รีบเก็บเลยนะ
แบบวิดีโอคอลหาลูกสิลูกมันเห็นมันไอ้แกยิ่งชอบเลย
ฉลามทรายครับปลาจ่อยของเราจับจะแล้วแม่ทำนิ่งๆหลายนะเนี่ย
เล่นไอ้หลามไหมไม่เล่นธรรมดาเนี่ยหลามเลยเนี่ย
อันนิ้วแย่เลยปะเกิน2ขอเลยอ่ะเอานะครับเดี๋ยวขอตัวปลดเบ็ดแป๊บนึง
อะไรเกิดขึ้น
มึกโอ้อาซอไม่วางหมึกแบบนี้นะซอ
เอ้าก็มันเขาไม่ได้มันไม่ได้เกาะเขาก็ตกตัวมา
โอ้อาซอทำไมโหดร้ายอย่างนี้อาซอ
ทำไม
ฮะหมึกไหนดูหน้าคนได้หมึกอีไหนซอครับหยอกหยอกซอ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาถือไปถือไปถือไปนี่
มันจะปุยปุยใส่แบบไหมเนี่ย
ไม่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 ไปเลยยังไงมันอยู่ในเรือไว้ก่อน
อย่าเฮ็ดเฮียเด้อวะเพิ่นสีดาเด้ตกกระตกว่าเป็นไม่เฮ็ดของเพิ่นเฮียมืออีก
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกวะพอๆกันนะมั้ง
พอๆกัน
เนาะเป็นไงตื่นเป็นเขามีเรื่องแล้ว <laughs> มันมีเรื่องกันแล้ว
นี่
เอาไปนู่น
อ๋อเดี๋ยวใส่ตะกร้าไว้ก่อนแล้ว
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาน้ำล้างก่อน
อ้าวสรุปว่าอีกตัวนึงที่อยู่วันนี้แช่ตู้เย็น
ผมใส่แช่ไปแล้ว เดี๋ยวเอาตะกร้ามาปลาออก ปลาออกเอออีปลาออกว่ะ เออเดี๋ยว ล้างก่อน ขี้มันออก ไม่ใช่ว่าถอยหลังพุ่งจ้วกลงน้ำอีกอะอดอีกนะ
โอ้โห
เป็นไง
สุดยอดเลย
นี่เขาเรียกว่าคนตกหมึกตกปลานี่
นี่ โอ้มันอยู่ที่คนช้อน มันอยู่ที่คนช้อนนี่โอ้โหผมเป็นคนช้อนครับ
ใส่ลงน้ำทิ้งลงทานเนี่ย
สวยงามพระราม
โอ้ยบอกบอกบอกมันลงไฟมืดเลยนะ
เขาเห็นอยู่เนี่ยผมเป็นคนเอาตะกร้าตักเนี่ยเออ
จากที่เมื่อคืนเราเมามันกันมากได้ปลาประมาณ200,000ตัว
เมื่อคืนไม่ได้ถ่ายต่อ นะครับ เจอกันตอนเช้า งานเช้าป๋าปล่อยไปยัง อ่ะ ตกปลาเล็กลอยสายครับช่วงเช้า อาซอเราจัดขึ้นมาแล้วครับปลาเก๋าลาย กินเหยี่ยมหมึกเหรออาซอเกี่ยวบนตัวเหรอ ว่าดีเด้อเอา กดเลยแขวนไว้เฉยๆเหรอ กดแล้วป่ะ
ใช่แขวนไว้
อันนี้มาว่า ว่ามัน ปล่อยหย่อนให้ผม
สวยงาม เราอย่ามาใกล้ตัวเรา
จะได้ดูใหญ่
เนี่ย
ใหญ่ปะ
โอ้
โอ้
โอเคของพี่
โอเค
ขอบคุณครับ
นี่ครับผลงานนี่ ฝากไว้ก่อน เอาแค่2ตะกร้าอีก3ตะกร้าเดี๋ยวลมหนาวเราค่อยมาเอา